vely.hurt Chromium Sparkle Sandal รองเท้าแตะหนังแท้ พื้นไม้ Crocs แบรนด์ไทยที่ราคาโคตรจะคุ้มค่า ดนตรีรองเท้าบาสเกตบอล Welcome to my space ผมกวี สวัสดีครับ ถ้าใครได้ดู Sneaker Haul ครึ่งปีแรกของผมไปแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่าผมมีการพูดถึงแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่ง ซึ่งผมได้รับรองเท้าของแบรนด์ไทยแบรนด์นั้นเข้ามาที่บ้าน ซึ่งแบรนด์แบรนด์นั้นก็คือ vely.hurt คู่นี้ vely.hurt คือแบรนด์อะไร vely.hurt เนี่ยคือแบรนด์ streetwear ฝีมือคนไทย ซึ่งมีสินค้าให้เลือกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นรองเท้า เข็มขัด ถุงเท้า กระเป๋า และก็เสื้อยืด ซึ่งสินค้าของ vely.hurt หลาย ๆ ชิ้นที่ได้พูดถึงไปเนี่ยก็เป็นสินค้าที่สวยและก็อยู่ในเทรนด์ ถ้าเกิดว่าใครสนใจสินค้าประเภทแบบนี้เนี่ยลองเข้าไปดูที่ vely.hurt ได้ ซึ่งตัวผมเองก็ไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับตัวประวัติของแบรนด์ vely.hurt มากขนาดนั้น ดังนั้นหัวข้อหลัก ๆ ที่เราจะพูดถึงการรีวิวรองเท้าในคลิปวิดีโอนี้ เราจะพูดถึงรองเท้าของแบรนด์ vely.hurt คู่นี้เป็นหลัก ซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ detail ของรองเท้าคู่นี้กันเลยดีกว่า อย่างแรกที่อยากจะเล่าให้ทุกๆคนฟังก่อนก็คือแบรนด์ vely.hurt เนี่ยมีสินค้าให้เลือกหลากหลายมากๆ ตัวรองเท้าเองเนี่ยก็มีรองเท้าให้เลือกหลากหลายแบบมากเหมือนกัน แล้วก็หลากหลายสีด้วย สามารถเลือกหยิบได้ตามต้องการเลย หมายถึงว่าหยิบใส่ตะกร้านะ ไม่ได้หมายถึงว่าหยิบขโมยออกไปอย่างนี้นะ แต่สีที่ผมเลือกหยิบเข้าบ้านมาเลยก็คือสีชมพูคู่นี้ ซึ่งสีชมพูเนี้ยเป็นสีที่ผมชอบมาตั้งแต่ประมาณปี 2020 จนถึงปี 2023 ปีที่แล้ว แอบรู้สึกว่าปีนี้ชอบสีส้ม สีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลือง ซึ่งอาจจะหารองเท้าสีพวกนี้เข้าบ้านมาเหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองมองเจ้าตัว vely.hurt Chromium Sparkle Sandal คู่นี้แล้วอ่ะ เราน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ารองเท้าทรงประมาณแบบนี้ได้รับ inspiration มาจากแบรนด์อะไร แต่สิ่งที่ผมชอบในรองเท้าคู่นี้และก็แบรนด์ vely.hurt เลยก็คือ เขามีการเปลี่ยน detail บางอย่าง เพื่อที่จะทำให้มันกลายเป็นกิมมิคของแบรนด์ vely.hurt เอง ซึ่งสิ่งที่แบรนด์ vely.hurt ได้เพิ่มเข้ามาเพื่อเป็นกิมมิคของแบรนด์ตัวเองในรองเท้าคู่นี้นั่นก็คือเจ้าตัว Chromium Sparkle ตรงนี้ ซึ่งบอกได้เลยว่าน่ารักและก็ถูกใจผมมากๆ ส่วนจุดต่อมาที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย อันนี้จริงๆไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนดีไซน์แล้ว แต่ว่ามันเป็นเรื่องของวัตถุดิบที่ผมรู้สึกประทับใจในแบรนด์แบรนด์นี้มากๆ นั่นก็คือการเลือกใช้ upper ที่เป็นหนังกลับแท้ ตรงนี้ผมดมแล้ว แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะเป็นหนังแท้แน่นอน ซึ่งถ้าเกิดว่าย้อนไปถึงคลิปที่เราเคยพูดถึงพูม่าไปแล้ว ผมจะเคยพูดถึงว่าหนังของ Puma Palermo คู่นั้นน่ะนุ่มมากๆ ซึ่งในที่นี้ผมก็บอกเลยว่า vely.hurt Chromium Sparkle Sandal คู่นี้เนี่ยหนังนุ่มไม่แพ้กันเลย แล้วส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างชอบหนังของ vely.hurt มากกว่าด้วย แล้วจุดเด่นต่อมาของรองเท้าคู่นี้เลยนั่นก็คือพื้นที่เป็นไม้ Crocs ซึ่งพื้นของไม้ Crocs เนี่ยจะค่อยๆเริ่มปรับให้เข้ากับสภาพหน้าเท้าของเรา และก็เหมาะกับน้ำหนักของผู้สวมใส่ ซึ่งหลายๆ คนที่เคยใส่รองเท้าพื้นไม้ Crocs เนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกใจกับ texture ในการเหยียบไม้ Crocs มากขนาดนั้น ซึ่งผมบอกเลยว่าตรงนี้แบรนด์ vely.hurt ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย เพราะเขามีการบุวัสดุที่เป็นหนังกลับ ลงไปบนพื้นของรองเท้าคู่นี้ด้วย เพื่อทำให้feeling ในการสวมใส่เนี่ยรู้สึกว่านุ่มไม่กระดากเท้านั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมค่อนข้างแอบรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นหนังแท้นะ ซึ่งตอนนี้ผมแยกไม่ออกแล้วว่ากลิ่นที่ดมไปเนี่ยเป็นกลิ่นเท้าผมหรือว่ากลิ่นหนังแท้ แต่บอกได้เลยว่า texture ในการสัมผัสถ้าไม่ได้ใส่ถุงเท้าเนี่ยนุ่มมากๆ ส่วนสุดท้ายที่เราจะพูดถึงก็คือเอาโซของรองเท้าคู่นี้ ซึ่งแน่นอนว่าเอาโซของรองเท้าคู่นี้เนี่ยเป็นยาง ซึ่งด้วยความที่เป็นวัสดุยางเนี่ยก็แบบที่เคยพูดไปแล้ว เรื่องของความยึดเกาะแล้วก็ความทนทานเนี่ยยืนหนึ่งแน่นอน แล้วก็ตัวยางที่เขาให้มาเป็นเอาโซเนี่ยก็ค่อนข้างหนา ถ้าเกิดว่าใครกังวลว่าพื้นจะบางและจะสึกเร็วไหม บอกได้เลยว่าหมดกังวลปัญหานั้นไปเลย โดยคู่นี้ที่ผมสั่งมาเนี่ยก็จะเป็นไซส์ 45 เพราะแบรนด์ vely.hurt เนี่ยเขาไม่ได้มีไซส์ครึ่ง ดังนั้นผมก็เลยเลือกสั่งเป็นไซส์ 45 มาแทน แล้วบอกเลยว่าราคาที่กดมาเนี่ยไม่ถึง 2,000 บาท เรียกได้ว่าโคตรจะคุ้มเลยสำหรับรองเท้าคู่นี้เพราะนอกจากวัสดุที่มีคุณภาพแล้ว เรื่องของการใส่แต่งตัวก็เรียกได้ว่าออกมาดูดีมาก ไม่ว่าจะใส่กับจอร์ดใส่กับ baggy jeans หรือว่าใส่กับกางเกงคาโก้ก็เข้ากันหมดเลย เท่านั้นยังไม่พอการที่ผมได้เลือกซื้อ vely.hurt Chromium Sparkle Sandal คู่นี้ ยังทำให้ผมได้สนับสนุนแบรนด์ฝีมือคนไทย แล้วก็ได้เห็นพัฒนาการของแบรนด์ vely.hurt ที่เคลื่อนไหวใน IG เนี่ยเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยเข็มขัดรุ่นใหม่มา หรือว่าการมีเสื้อยืดในลายต่างๆ เพิ่มเข้ามาใน line up ของ vely.hurt ก็เรียกได้ว่าเป็น move ที่ทำให้ผมสนใจในแบรนด์นี้ และก็ทำให้ผมอยากสนับสนุนแบรนด์นี้ต่อมากๆ ถ้าเกิดว่าผมลดน้ำหนักได้แล้วเนี่ยผมก็ว่าจะซื้อเข็มขัดของแบรนด์ vely.hurt มาใส่อยู่เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ารองเท้าของแบรนด์ vely.hurt เนี่ยเขาหมดหรือยัง ถ้าเกิดว่าใครสนใจรองเท้าคู่นี้ ก็ลองทักไปถาม IG ของ vely.hurt ดูได้ว่าเขายังมีรองเท้าคู่นี้เหลืออยู่หรือเปล่า ซึ่งคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่สั้นหน่อยนะทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่เราต้องพูดถึงกันเยอะมากขนาดนั้น เราเห็นเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ารองเท้าคู่นี้สวยมากแค่ไหน แล้วผมก็ได้บรรยายไปเพิ่มเติมแล้วว่าวัสดุที่เขาเลือกใช้เนี่ยคุณภาพดีแค่ไหน ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะได้เนี่ยก็ลองไปติดตามโซเชียลมีเดียของแบรนด์นี้ดูแบบที่ผมได้บอกไป ถ้าเกิดว่าใครคิดเห็นยังไงกับรองเท้าคู่นี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ แล้วรองเท้าคู่หน้าที่เราจะมีการรีวิว จะเป็นรองเท้ารุ่นอะไร ไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ